ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและก็แรงบันดาลใจตามที่ปรากฏในคลิปการสอนและก็แผนการการจัดการเรียนรู้นะครับข้อมูลทั่วไปครับโรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยาเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่ใน ตำบลขวาวไร่ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคาม เขตสองครับเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ จากการจัดการเรียนรู้นะครับในรายวิชา การงานอาชีพนะครับ ซึ่งข้าพเจ้ารับผิดชอบสอนนะครับตั้งแต่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้น มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ซึ่งพบว่า จากการจัดการเรียนรู้ครับตามมาตรฐานและตัวชี้วัดนะครับก็คือนักเรียนนะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของ อาชีพซึ่งข้าพเจ้าเน้นในเรื่องของอาชีพนะเพราะว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับเพราะว่านักเรียนเมื่อเรียนจบไปแล้วนะนักเรียนต้องมีความสามารถในการ เลือกและมีแนวทางในการ ประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็เลย ทำการศึกษานะครับแล้วก็ ทำการ พี แอล ซี กับท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็ คุณครูที่มีความรู้ในด้านนี้นะครับแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจาก อินเทอร์เน็ต จากบทความจากงานวิจัยต่างๆนะครับ ก็เลย นำมาจากการรู้ในชั้นประถมศึกษา ปีที่ห้านะครับซึ่งเป็นเด็กที่ เริ่มมี ความรู้ความเข้าใจขึ้นมานะครับ ก็เลย ใช้ เรื่องของอาชีพนะครับโดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ครับโดยจะพยายาม ใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของนักเรียนที่สุดนะครับแล้วก็ให้เรียนได้มีส่วนร่วมนะครับโดย ในการจัดการเรียนการสอนนะครับก็คือจัดการเรียนการสอนในหน่วยของเรื่องของอาชีพนะครับ ในเรื่องของอาชีพต่างๆในชุมชนซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของนักเรียนครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพ แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาชีพนะครับแล้วก็ สามารถนำความรู้เข้าใจตัวนี้นะครับไปประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับ ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับในเรื่องของอาชีพในชุมชนนะครับอาชีพต่างๆในชุมชนนะครับในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับปรากฏว่านักเรียนนะครับสามารถยกตัวอย่างอาชีพในชุมชนนะครับ แล้วก็ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับอาชีพในชุมชนแล้วก็สามารถสำรวจ อาชีพ ในชุมชนได้นะครับ แล้วก็นักเรียนนะครับ สามารถวิเคราะห์สภาพแวดล้อมลักษณะงานประเภทกิจการรายได้ที่มีปัจจัยในการประกอบอาชีพได้นะครับแล้วก็นักเรียนสามารถ ทำรายงานนะครับ แล้วก็ทำแผนภาพความคิด แล้วก็สามารถ นำเสนอที่หน้าชั้นเรียนได้นะครับ แล้วก็สามารถจำแนกอาชีพ แล้วก็ สามารถ ตอบคำถามนะครับครูผู้สอนในเรื่องของอาชีพนะครับ ซึ่ง แล้วก็มีองค์ความรู้ ที่จะไปประกอบอาชีพในอนาคตได้นะครับ สำหรับข้าพเจ้าก็ ขอสรุป การจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่เข้ารับการประเมินนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิป ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ ได้รับชมแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ